ใครกำลังหา Vios โฉมใหม่ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท ผมแนะนำคันนี้ Toyota Vios 1.5e ปี 2014 นะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบฮาโลเจน ไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมสเกิร์ตแบบนี้เลย กระจังหน้าตัดคิ้วโครเมียม พร้อมล้ออลลอยขนาด 15 นิ้ว ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างแบบนี้ให้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับมีสเกิร์ตแบบนี้สวยๆ สีดำๆเงาๆนะครับแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดแบบนี้นะครับ พร้อมไฟท้ายแบบใหม่นะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดขึ้นมานะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ จุของได้เยอะพร้อมถาดกันรอย มุมซ้ายขวาเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงท้ายเดิมไม่มีขยับทำสีนะครับ รถบ้านเดิมๆเลยไม่มีชนหนักด้านหลังเลยอันนี้ confirm ได้เลยนะครับ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในเริ่มต้นด้วยที่กระจกปรับไฟฟ้า 4 บาน พร้อมออโต้ที่ฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ใครที่เป็นคอกาแฟ มีที่วางแก้วกาแฟให้ด้วยแบบนี้เลยนะครับ สะดวกต่อการใช้งาน เลขไมล์แท้แค่ 190,000 โลนะครับวิทยุ FM AUX USB มาให้พร้อมพร้อมระบบบลูทูธให้ด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ภายในคอนโซลสีดำเบาะหนังสีดำมีหุ้มเบาะให้ด้วยนะครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใช้งานคนเดียวหรือเป็นรถครอบครัวนะครับ ใครที่มีลูกน้อยสามารถที่จะเอาคาร์ซีทในระบบ ISOFIX มาเสียบตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องใช้ belt เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าฝั่งห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ใครอยากรู้ว่ารถบ้านเดิมๆเป็นแบบไหน แบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดใสๆแบบนี้เลย อาร์มซ้ายขวา เบ้าโช้คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลย สวยๆเลยสภาพแบบนี้นะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนการันตีนะครับ ใครกำลังหารถสวยสภาพดีนะครับ รถขนาดเล็กกระทัดรัด ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท ผมแนะนำคันนี้ Toyota Vios 1.5e ปี 2004 นะครับ ราคาแค่ 269,000 บาทนะครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะ